ถ่ายทั้งหมดก็ได้บ่ต้อง เอาโอ้มีบ่พออันไง
เอาครับ อ้าว ยี่สิบบวกครับ สั่ง
ภาษาอยู่ฟังพี่ รอด
โอ้ตัวนั้นดีว่ะ
ใส่ดู
ลอยไหลนะที่
เบิ่งไม้ครับเบิ่งไม้ มื้อนี้ก็ มีอยู่สามสี่ห้าเจ้านะครับ ไอ้ล่ะเนี่ย เอาหามุมเห็นไหมปะ
ไม่เห็นหัวคนว่ะ เออเอาเห็นแล้วบ่ มือตักครับมือตัก โอ้ย
แต้มสามครับแต้มสองอัด
ถ้าว่าเปลี่ยน
ถ่ายบ่ทัน
หลุดแล้วบ่ ไปหลามให้ เฮ็ดงานมาแล้วเด้เนาะบ่เห็นมาสอดนี่กัน อาจารย์
แต้มสามครับแต้มสามไม่ใส่ ยังไม่ยอมยังไม่ยอม
โอ้ยหนังกับหนังว่าภาคมันหนังกับหนังคือเป็น
เอาแต่เสียงปลาดินครับ
โอ้ยฟังเสียงไปดินอย่างเดียว
เอาแต่เนื้อเน้นๆไหม
โอ้ ช่างน้ำหนักเบิ่งแล้วประมาณเท่าไหร่ในน้ำมัน
ประมาณห้าหกโล
ตั้งในน้ำเนี่ย
ใส่ไปไงครับห้าหกโลนี่แหละ
ขนาดตั้งในน้ำนี่จักหาหกโล โอ้ มีคำซ่องขนาดใด
เดี๋ยวที่บ่เห็นล่ะ เดี๋ยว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 หัวมาเกฟัง
เรียบร้อย เรียบร้อย ขอบคุณครับผม จังไปพากเอาย้วนพุ่นก็ได้
ตัดต่อสิ
มากเอาไหม
อืมตอนตอนตัดต่อยังพากเอา
ได้ไปกินเนื้อเทือบ่ล่ะ
ฮะบัวครับ
กินเนื้อเทือบ่
ปีนี้กินอยู่สองสามเที่ยนี่แหละ
มันก็ต่อเป็นดังเลย
ครับ จัง แต้มสามครับแต้มที่หนึ่งที่สองทายบ่ทันบ่อยตั้งกล้อง
โอ้
แต้มสามเงียไม่แรกได้สามแต้มแล้วนะครับ
อะ ใส่หัวร้านไหนครับคือว่าดังเสือ
คือมีติดดิ
คือพิษร้านแล้วหัวปลาหนึ่งบ่ดัง
ผมซื้อแล้วสองสามปีขึ้นหลังพอได้บ่
มันก็ยังดังอยู่เก่าอยู่ว่ะ
เออมันยังดังดีคือเก่าอยู่
เพราะเราฝึกเราฝึกคือคือเดือดก่อนมันเลยบ่ดัง
หลังสุดท้ายครับ
ว่าตัวเพื่อนเขาดูเขาตีลังกาเป็นนี่ สับเลย โอ้ตัวนั้นนี่หลีว่ะ เอาบ่แม่นคนละตัว
โอ้หลุด
บ่
ของแทนแทน
ฮะ
ว่ามันหลุดบ่แม่น
คนละตัวไหม
ข้าวเดียวพอคุณ ที่วันสางเลย
เอง
เป็นไงเป็นไง
ไปยังสิวะ
เป็นไง
ไปไง
คุณแรงหาตัวได้บานหาขวานได้บาน
เออมองมัน
เคยเคยเคยเก็บ ปลาเคย เด็กมันเคย เด็กมันเคย พอแต่ ได้รับการ กระตุกปั๊บแล้ว จวดเลย
ไปคุณเลยก็ได้ เอาเอาเอาไปมุดขอนซะเนาะ
หอดเดี๋ยวหอด
เอาสะดุ้งลงไหมเฮ้ย
ออกมา
แลนเขาสะดุ้งเลย นั่น
มาออกมา
คือไปพุ่นง่ายบ่
พี่มันออกมาแล้ว ที่รอมันออกพี่
ไปถือเรือ
เห็นปะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ท้ายมุมผม อ๋อมันโดนโดน ครับใส่ไงครับ ครับเราสิครับ ออกมาออกมา
มันเป็นผู้ปีนทองตรงหัวคำแต่เพื่อน
เอาไหมเอาไหม ไม่ขึ้น ทั้งพี่ทั้งพี่ มาถึงมาถึง เราก็อยู่นี่เออนี่นะ จุ่มไว้บาน เอาไหม ไอ้ ไอ้ เรียบร้อย
บกวาบหรือน้ำ <laughs> ตอนตักบ่ได้ได้บ่ล่ะ
ที่เขา ไก่อย่างนี้เนาะ โอ้ใส่ไงครับพี่น้อง ถ่ายเบิดมือ หน่อยก็บ่ว่าอันนี้บ่
ฮะ
หน่อยก็บ่ว่าอันนี้บ่เนาะ เลงสับเลียนเลยมันนี่
เดี๋ยวจะผมเนาะ
กินอยู่ใกล้ๆฟังนี่ดิ ใส่เอฟ สิบอัพ
โล
ติดโอ้ยยากจัง เบ็ดไงก็รู้ว่าง
นี่ว่ะ
งาน กินไก่บ่กินเลยบ่กินหรอก
สิเข้าเมืออยู่บ่เฮ้ย
บอกเขามือเสาละ
อยู่กับหมูแนวกินคักๆดิไอ้ล่ะเนี่ย อยู่แล้ว
เดี๋ยวเอา เปลี่ยนมุมก่อนนะ เอานี่บ่ เออเออได้แล้ว
เอามุมพี่ก็ตั้ง
เออนั่นเขียน
แต้มที่ห้าครับแต้มที่ห้า แต้มที่ห้ามาแล้ว แม่นบอก
หาตัว
ใส่ดู โอ้
ใส่สวยใส่สวย
เออกำลังตั้งกล้อง
จะบังกล้องไม่พอได้
ใส่เอาเอาบังกล้องฮะ
เออพี่พี่พี่ไม่อยู่ทางพี่ยังไม่เผาทั้ง
กำลังกล้องเพิ่น บังแต่ทางหลังที่ได้เนาะ บังทางหลังอ่ะ
ใส่สวยครับใส่สวย ภาคให้นะพ่อ
อืมเฮงว่าเป็น
อืมเฮ้ยปากก็เป็นเลยครับ
โอ้ใหญ่จังใหญ่จัง
เอาปากเอา ไป
คนใหญ่มันไม่ใช่ปลาใหญ่
อ่ะย้องจ้ะดูได้มัน
มือตักกับมือตัก
ขอบคุณครับ
พนักงานตักปลา
พนักงานตัก
นอนนอนเฝ้าถ้าตักปลาโดยตรงเลยเนาะไป
แม่นครับ
แรงนี่ละแรงนี่ละ
เอาว่าเลย
นอนแห้งยังเมื่อยอยู่
มือแรกนี่ ใช้เลยมือแรกนี่
แรงจัดเต็ม
ต่อ
นอนนี่คือเรา
เตรียม
เอา
มาเลย
เทพบรรทมครับเหงื่อน่ะ
เทียบบนทุ่ม
อ่า
<laughs>
นอนดูดูเขา
บางคนจับตาลูกน้ำ
เสือมันก็ติดแต้งใส่กระเป๋าไว้ให้ เรียบร้อยหมดเด้
เรียบร้อยแล้วจี ตาดอก
ยังไงเขาวะ นี่
ได้พี่ปีก คนใหญ่ครับคนใหญ่ปลาเล็กนิดเดียว
โอ้ย ตัวเล็ก ปลาตัวเล็ก
คนใหญ่
นี่ดิยางมันนี่ดิ
เออ แต้มที่หาครับแต้มที่หาหลุดไปหนึ่งมือนี่ หลุดไปหนึ่งตัวสองตัวตับบ่ติดก็มี ครับ
<laughs> ลอยอะไรแล้วพี่
ว่า
เบิ่งไม้ครับเบิ่งไม้
พี่โจจังสิมีปลูกหลาย
มื้อนี้ก็ มีอยู่สามสี่ห้าเจ้านะครับ เนี่ยผมสิกลับบ้านแล้วกลับตะเวนมื้อนี้ เมื่อย สี่มือแล้ว
ซิมด้วย
เดี๋ยวพาไปเบิ่งป่าได้อยู่หาแต้มเขาหกเจ็ดตัวได้อยู่หา โอ้นี่บ่เอ้า
เอาเอาเอาเลย
อันนี้ยังก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ไทย เขาแล้วน่ะ
เอาแล้วอยู่แล้ว
อยู่ล่ะ
จวดรถ ไหลปะ
ของใหญ่เด้
ไหลอยู่ด้วยนี่ นิ่มๆ แมนแมน
ปลาเขาพอดีนะครับ
เข้าแล้วเลยได้อยู่หกแต้ม
ไป
นั่น
จับเลยมันอยู่น่ะมันนั่น
จวด
โอ้ ของไหนคือเขาค้อนบ่
บดหลอดคาจะแต้ม เดี๋ยวมันของเด้อ นะ
เอ๊ะกินสายพี่อี
เดี๋ยวมาเขาค้อนใส่ค้อน
มาไหมมาไหม มือตักมือตัก
ไปเด้อเดี๋ยวบัดที่ว่า ซากตักบัดที่ว่าปล่อยปลาลูกอีกเลยลูกดีว่าอย่างอีก เชียงเทียบเลย
ไงไง
โอ้ยยุ่นแห้งของคุณครับ
วานสิบ่เข้า
เขาเขาแต้มสุดท้าย
โอ้ยพี่โจ มันตื่น
มันตื่นแล้ว
ตีไว้หลังเดียว ตีไปบ้าง
เอาเอา ดีออก
ลงท้ายสวยๆครับปูเลย
อ๋อผมจะไปหุ่นบ่อยู่นี่แล้วเนาะยานมันติดของที่เข้ม
ตกเบ็ดมันยังเบิ่งนะโก้อยู่นี่
น่าขึ้นให้เห็นแท้
ไปสิบ
มันว่าคิดกว่าดิ
ยี่สิบครับ เปียดสามร้อยพอดีนี่ขั้น
โอ้ของน้อย ของน้อยเลยครับมาเบิ้ง
ของ
เบิ้งนะครับพวกละของน้อย
โอ้ย อย่าไปอย่าไป
อันแทนจะไล่ได้ไป
นี่สิบหาบัวครับตัวนี้
ของน้อยคักๆคุณว่า
โอ้
ของน้อย
เดี๋ยวต้องซ่อนยังไงมา
เฮ้ย
อันไงมีบ่
อันนี้แหละมันใหญ่ เลย
ถ่ายมาถ่ายแน่เร็ว เพราะว่าอันนี้มันสีเบิร์ดแบต มีสิบหาบัวครับตัวนี้
โอ้
มา
ชายทั้งผูกก็ได้ไม่ต้อง
ไปไป
ฮะ
เอาโอ้พี่บอกว่าไง
เออเอาของน้อยต้องเจอของน้อยคือกัน
พ่อเบิ่งกล่องกันนะ
เออโอเค
ทำงานปะ
เห็นเห็นเห็น
มียี่สิบมียี่สิบแค่
ยี่สิบสิบห้า
ยี่สิบรุ่นนี่ บึกเลยครับ เอาบึกเต็มเต็ม ไม่เครียดหรอแม่
มามากัน
เอออ่าเนี่ย ของน้อยต้องเจอของน้อยคือกัน
พ่อเบิ่งกล่องกันนะ
เออโอเค
ทำงานปะ
เห็นเห็นเห็น
มียี่สิบมียี่สิบแค่
อ่า
มันยี่สิบสิบห้านาที
ยี่สิบรุ่นนี่ บึกเลยครับ เอาบึก
มึกเต็มเต็ม
ไม่เครียดหรอแม่
เอาโอ้ย
โอ้
คนบ่มันงานมาบ่ได้
จุ่มลง มียี่สิบครับ
เอาได้แล้ว
บวกครับ
เอาเอาสองคนเลยเดี๋ยวพ่อจับ
โอ้ตัวปลาไหม ลึกนะ
จุ่มลงลึกเอา ขาคำ
มียี่สิบครับ อ้าว ยี่สิบบวกครับ อ้าว อ้าว
เอาเอาสองคนเลยเดี๋ยวพ่อจับเบ็ดขั้นเบ็ดไหน
เออตัว
โอ้
โอ้
มาแต่ใส่มันร้อนมาแต่ใส่
ตัวปลาไหม ปลาตัว
เขายังว่าเขาคักเขาแน่แถวนี้เขาบันที่ใต้อีกครับ
ครับขอบคุณเพื่อนตักให้นะครับ
ไหว
ปลา ตัวปลา
ใส่ดิ
เท่าไรเจ้าว่า
ยี่สิบ
สิบแปด
ฮะ
ยี่สิบกูละ
หอดบ่ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดโลขึ้น
บ่บ่ไกลจะสั่งอ่ะดิ
เตี้ย
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวก็รู้เตี้ย
เอาไว้สิบแปดโล
สุดยอด เอาออกกันนะ บอสเอาโมเมนต์สามสิบคุณบ่
บ่แม่นบ่แม่น
สามสิบขึ้นยี่สิบ
พี่กายนี่
พี่ไก่
กว่า
ซ้ำนี่บ่
ยี่สิบกว่าขึ้น
ไงกว่า
ตัวตัวใหญ่กว่านี้บ่
ไงกว่า
เดี๋ยวขอย่อ
เขาหามสองพี่กายนี่
เออ
ระวังนะทีเด้เมียงมัน
โอ้โห
กินนั่นโซซ้ายพี่อีเนาะ
ย้อนหรือบ่คันมันบ่สายที่อี
เออกินขั้นแข็งสับ
อืม
ตีหลังเดียว
เออ
บาดมือ
ปล่อยบาท
ยี่ห้าขึ้นอยู่ดอก
มาเป็ดทางกล้องเปิดให้ผมเลย
เนี่ย
โอ้โหผมยังไง
เด็ดเด้อเด็ดเด้อ
พ่อไปเบื้องกล้องผมเนี่ย
เออ
ป่าไงครับพี่น้อง อ่าบางขี้คุ้ยประวัติศาสตร์ปีนี้
อ่า
พี่
โอเคสวยสวย สวยมากๆอ่าผู้เดียวยังได้หามได้กัดแขวครับของน้อย
ระวังเงีย
นี่แหละก็เรียกว่าของน้อย เอาไปตั้งคุณน้ำ
ครับ เบอร์สิบห้า
หันหน้ามา
<laughs> นึกว่าใส่เบอร์สิบสอง
ตีไว้หลังเดียวก็พอ
โอเคโอ้ย
หัวเสื่อน
ยี่ห้าโลขึ้น
กูคือหมูเนี่ยไปใส่
แม่นปะ เจ้าไปถึงมึงยี่ห้าปะ
ว่านี่กับเขา
บ่หอดแม่นบ่
ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบแม่นั่น
อยู่นี่ล่ะที่มันดึงกัน
ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสอง
หลังนี่ล่ะ
ที่อยู่ยี่สิบสองนี่ล่ะ ฉันยังบืน
สิบแปด สิบแปดกาย
ไงครับ
นี่นะ ว่าพี่พี่กายยี่สิบแปดได้บาทนี่พี่กาย
ตีไว้ เขาอีหลีไป
มัดหางมัดหัว
สุดยอด ตรงถ่ายงามขนาดเลย
ตัวเดียวกลุ่มในสามมือตัวนี้บ่อยากมาเลยนี่
คือเก่า
แห้งมันบ่
คือเก่า
สวมกับสวมกับเอาขั้นนี้มาใส่ครับ
เออ
เวียดสามร้อย กินขั้นหนักต่างหาก
แต่สิบโลก็ยัง
ไงครับ
มัดปากมัด
อ้าว
ปวดเต็มเอาเรื่องนี้กลับไป
นั่นเรื่องยังครับ
เรียกว่าเสียบ
เสือก
เดี๋ยว เอานอนไว้จังสิเหรอ
ไม่ใส่น้ำ
บ่เก็บเก็บเก็บยังแล้วยังขามเที่ยเดียว
อืม
มียี่สิบด้วยหน่อยเนาะ
ยี่สิบขึ้น
ครับโอเคนะครับ
สวย
โอ้ยจบสวยขนาดว่าสิพามาเบิงป่า
ตัวเล็ก อืมกาเลยได้เบิ่งอีหลี
แต้มที่แต้มที่หก
อ่า
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจบอย่างสวยเลย อ้าโถ
แข้งห่างกับมันเดินนอนตรง
ได้เจ้าว่าง
ผมบอกให้แม่นดอกมันจะมีอีกอยู่
ๆยัง
กูมัน
อ่า ครับ
พี่กายเอาหามหอยตัวนี้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ
มันดีใจครับ
เจอกันคลิปหน้านะครับ
ระวังมันรูดนั่นแหละมือเจ้าของ
บ๊ายบาย เป็นไงครับ
สามหาลูได้ ได้อยู่บ้านใหญ่คน
เออของเลยครับยี่สิบแปดโล
ตัวเลขมันขึ้น
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เนื่องออกไปพุ่นเนื่องออกพุ่นคนน่ะ ลุกเออ
สี่วิ อ่าโอเค
อ่า
ถ่ายตรงนี้นะ โอเคโอเค
ตัดนี่นะ
อ่า
อุ้ยปีนนี่คุณ
อยู่มุม
ไม่สร้างภาพเลยนี่
เออช่างภาพเต็มๆเลยที
พอละ
โอเค
สุด
อ่าแม่จานถ้วยมาแม่
สุดท้าย
เป็นใหญ่ออกแล้วนี่
ตังก็อยู่เทิงหมดแล้วครับ
ดีกว่า
เอ้ยสิก้อยก็ยังขนาด
เอาเขาอันนั้นมีอยู่ข้าวเย็นก็มี
พอเย็นนี่ป่ะ เฮ้ย อาจารย์อาจารย์ นั่นเถอะเนาะ อันทุ่มเผาไข่กับพ่อมาเขาไปถ่ายแล้วดิ
ถ้าจะตอนฝึกฝนยาง
อันทุ่มไงเดี๋ยวพอเราจากจากคนไทยหรอกลำแต่บ่ดี
อยากกินเรียนก็โลนึง น่าขึ้นน่าคุณว่ะ ปวดเดียว ครับ เพิ่นคุยกันนะ ทางคนกับว่าเศร้าขึ้นทางคนกับว่าเศร้าลง
เจ็ดโลครึ่ง
เท่าไหร่เอาเลนไปสิเลนมาดิเร็วๆก้อนสิบ้างนี่
เศร้า
ฮะ
เศร้าพอดี เศร้าพอดี
เศร้าขึ้น
เศร้าสองเศร้าสาม
สิบเก้าโล เอาแจ้งความออกมาแล้ว
เดี๋ยวเฝ้า จุ
ยี่สิบโลเป๊ะ เออสองร้อยขีดพอดี
ยี่สิบพอดี
เออ
ยี่สิบโลเป๊ะเลย
เสียคือเอา
เสียมา
เออเสียคือเอา ยี่สิบ ห้าสิบนี่ได้เนาะ อ่า
นี่ ตัวนี้มันกินตัว เฮ็ดเอามัน เฮ็ดไปมันหลายสำหรับ หยางเฮ็ดไป